เจ็บ เจ็บ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีลุงป้าเอาอาสุขุคนครับ นี่ทวีคนเดิมเดินทางมาหาอาจารย์แดง อยู่ที่ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง นะครับ มาทำคลิป เอาตัวเลขตัวดีลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้โชว์นำกัน สำหรับน้องมะลิลงเป็นทีเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ่งติดตามชม นะครับนำกันสำหรับในคลิปของทวีคนเดิมติดตามทางช่อง นะครับทวีข้ารวยน้ำพี่น้องสองช่องทาง นะครับเอาฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคน นะครับคลิปของน้องมะลิอาจารย์โกยลงไปทีเรียบร้อยพี่น้องคนมาหลายหลาย เศร้านี่พี่น้องนะครับ คนแปลกหน้าก็มานะครับก็เลยบอกอาจารย์โกยให้ระวังอย่าปลดอย่าต้อนรับคนง่ายเพราะว่าเฮามันชื่อเสียงมันดังแล้วมันออกไปแล้วพี่น้องน้องมะลิมัน เด็กมันถือว่าเจ็ดงวดมันก็ดังเนาะอาจารย์เนาะ เจ็ดงวดเนาะเจ็ดงวดหลายตัวไม่ได้ปากเด้
เมียน
นี่เจ็ดงวดสองตัวตัวเดียวเนาะตรงตรงพร้อมบัดนี้พี่น้อง นะครับแต่แต่อาจารย์แดงว่า เก่งๆก็ ยอมรับคือกันนะเนาะ
ยอมรับเพื่อนเนี่ย
ว้ายยอมรับเหรอเนาะบ่ยอมรับมันใด นะครับคนเฮาต้องยอมรับกันตัวกันบ่ยอมรับกันก็มันเป็นไปบ่ได้เลยพี่น้องนะครับ
อืม
เอาบาดนี้ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับแอดกับบ่ใครมีแห้งหันใจบ่อิ่มพี่น้องสองมื้อสามมื้อมื้อนี้คือกันผมกินกาแฟติดต่อกันสามมื้อพี่น้องโอ้ยหันใจใจจะขาดพี่น้องแหน่งลื้อๆขึ้น นะครับต้องไปซื้อ อีโน่ตลอดไม่จานโกย อีโน่แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังย่างอยู่ อีโน่มันบ่เอี่ยมบ่เอิกไหมมันแน่นแน่นขึ้น อืมโอ้ใจใจจะขาดแท้ๆเดี๋ยวคนใจจะขาดเป็นทำนองนี้ตัวนี้วะ
น้ำโคกน้ำโคกของเกียรติ
โอ้ยคนเขากัดก็เพาะกดเลยย้อนกินบ่ได้อยากกินซิเนี่ย หาพี่น้องพร้อมไปอาจารย์
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วติสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
<coughs> เอาวันดีอาจารย์ทวีมาแต่เหืองอ่ะ
มาเมื่อเช้านี่ไปทำคลิปน้องพลีโย
โอ้อันนี้บ่จักว่ามาบ่มาเนี่ยไม่พี่มา
ครับ
รวมรวมน้ำเหรียญนี่หน้าดิ
ครับ
อันนี้มันว่าจะเขาไปกินเขาพอดี
ครับ
เสียงใบ เนี่ย
ครับ
<coughs> เรียก
แสดงว่าแสดงว่าหิวเข่าวตัวนี้พี่น้อง
ว่าจะไปกินเขาแล้วมันบ้ายเลยเด้
เออบายแล้วได้ยินว่าจะไปกินข้าวแอดก็เลยว่าเอาลงเลขมาลงก้อนได้ว่าสิพี่น้อง
<laughs> มาอย่าจะเศร้า โลกเรียกให้เอฟซีให้เอฟซีให้เบิ้งให้ แจมือ
ครับ
แจมือให้เอฟซี
เลขเต้าถือเป็นยังว่าเอา
เจ้าเขาไอ้เด็ก
ว้ายถามอาจารย์โกยเปียง เลขเต้าเป็นเต้าเต้าเต้าเป็นเก้าวะ
เนี่ย
เลขเจ็ดเธอเลยก็มูยัน
เนาะ เฮาบ่ตี
ว้ายเจ็ดเก้า
<laughs> โอ้ย
มันก็ถือเลขเต้าแม่
คนตีแบบไหนตีไปนั่นโอ้ย
ครับ ผมเลขเจ็ดงามเขายังอยู่หลังเต้า
เนาะเจ็ดมึงว่าไม่เจ็ดยิงว่าอยู่
เจ็ดเต้าก็เป็นเก้า
เออ
ไปเอาเจ็ดหนึ่งสี่หุ่นอาจารย์แดงพี่น้อง
เจ็ดหนึ่งสี่จากแล้วมันเห็นพ่อฟังๆเขาตีเห็นเรียกอย่างนี้
โอ้ยแต่เสียดายว่าพี่น้องเอาเต้าไปปล่อยไป
เนาะปล่อยแล้ว
ห่วยว่าเอามาเอาเลขอีกเนี่ย
ปล่อย เรียกไงมันปล่อยลงน้ำเนาะ
ตีพ่อแม่เอาไปต้มกินหรือบ่เนาะ
เดี๋ยวนี้ไปอยู่ใส่บ่แล้ว
ตี
เดี๋ยวตัวนี้ตัว
อีสายยังได้ปลา
อืม ตากับพุ่นละเดียนซีพุ่นแล้ว
รอแต่กินปลาน้ำอยู่ด้วยนี่
เออเออมากินกับมากินตัว
เดี๋ยวว่าตายก่อนนี่สบอทวีไม่ได้กินว่าปลา
เดี๋ยวจะ เออเดี๋ยวจะโทรบอกดอก
<laughs> เอฟซี
บ่ได้
มันว่าตัวเฮาแล้ว
ว่า
แดง
เดือนสี่บุญพอดีใส่บุญ
เออ พี่น้องบ่ต้องไปรออาจารย์แดงตาดอกพี่น้อง เมื่อใดว่างไพ่แห่ขี่รถหน้าอาจารย์แดงตอกตก ว่านเอาหัวละบาทสองบาทขึ้นว่านเอาเลย
เอ้ย ข้างปวดวะ
อืมหักเล่นว่าอาจารย์
เออ
ว่าแม่นอย่างดอกผมขึ้นอยาก
อืม
อยากเผาใส่กับเกียร์
เผาก็ไม่กินฟัง
เอาขึ้นใหม่ๆคือสิแซ่บอยู่เนาะ
ยังว่าเผาจะกินกับมาเที่ยง
เออเว้ามาขึ้นอยากตัวอืม
มือใด
ขึ้นอยาก
มันก็โทรมาบอกกัน
เออ
กินเผากินนี่นี่ก็ได้
เอาซะเอางวดนี้ซะ
ว่า มันว่า
งวดนี้เลขน้องบ่ดีแตกผมจำตาเฮาเบิ่งนี่ล่ะ
ว่า
เนาะ
เนาะแมนแมน
เผาปลากิน
แมนเยอะ
เราเอิ้นกันมาเดี๋ยวเอาสิเสียให้ดอกปลาราคาจักบาท
เนี่ย เออบ่ได้เสียหยังดอกไม่ได้กินเลยมันมีแล้วมันบ่อยากเลยดิ
เอิ้นพี่น้อง เอฟซี อยู่แถวๆนี้มากินน้ำกัน
ผู้บ่มีเพิ่นอยากผู้บ่มีผู้มีเพิ่นบ่อยากกันดิ
เออแม่นแล้วโอ้
อยู่ไทยเฮียนบ่กินว่าจะติ๊กไปบ่กินเทีย
เออ
ปลาตัวใหญ่ตัวน้อยมันเป็นหยังบ่อยาก
นี่มื้อนั้น
มันมีเนาะ
มื้อนั้นซื้อน้ำยายถีบรถมอจักรยาน
เนี่ย
เล่าว่าขายผัวเราไปหาลำซี่ไปตวนซ่านเล่าเราขายให้เขาเลยซื้อเหล้าเขาเลยว่าโอ้ยซื้อแล้วบ่มีบางทีเฮ็ดกินยามันเน่าไปถิ่มให้ยายกิด
อืม เออได้กินนี่ตัวมื้อนั้นว่าผู้ใดเอามา
บ่แม่นยายกิดเอาไปโยนขยะถิ่มก็ได้โวนตัวน้อยดอก
เออบ่เหลือเอามา
ที่แรกว่าจะเป็นพญากุย
<coughs> ทอดกินเยอะ
เห็นยายกิดอยู่หั่นก็เลยไปให้ยายกิดซะซั่นดอก
อืม แม่น
แต่ตวนเล่าแล้วว่าแล้วเป็น เอฟ ซี ข่อย เอาเขาต้องเลี้ยงกันต่อไปพี่น้องยาวแล้ว
<laughs> ท่องเลี้ยงมันสิยาวสิยืดว่าเดียวเอาบอกตัวเลข
ครับพ่อยายแดงก็หิวข้าวพ่อยายแดง
เอาตัวเลขตัวใหญ่มาเบิ่งแล้วเนาะ
อ่าเบิ่งรถอาจารย์เนาะ
ตัวน้อยมันเบิ่งบ่ได้บ่เขียนไว้แล้ว
เอาเบิ่งตัวใหญ่รถให้มันจบรถ
เอา จักโค้งเฮางวดนี่
ห้านาทีแล้วเด้อพี่น้องนะครับพี่น้องสิจมให้
เอาจัก สองโค้งสามโค้งเอาหานาทีเด้
เอาจาก สามสี่โค้งไปรถ
เนาะ
มาหาน้องมะลิยามใดก็ลงน้ำกันรถ
มัน แม่นเยอะคัดเอาดีๆกัน แต่ว่าคัดดีแน่เนี่ยบ่ทันได้จับรางบนใส่กันดอกแต่ว่า
ครับ
เอามาร่วมกันรางบนใส่กันนี่
ครับ
เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเลย
อ่านสู่เพิ่นฟังแหน่
โอ้อัน
อ่านสู่เพิ่นฟังแหน่
เอา เลขสามตัวนี่เอาเก้าหนึ่งเก้า
ครับ
สามเก้าหนึ่ง
ครับ
เก้าหกแปด
ครับ
หนึ่งหกแปด
ครับ
เลขสองตัว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ ครับ
ศูนย์ หนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ บ่เนี่ยนี่มันมาเข้าควรกับตัวนี้นี่เข้าควรกับหกแปดนั่นนี่
ครับ ครับ
อันเป็นราง
ศูนย์
หกแปดรางศูนย์หนึ่งกับรางใช่ละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคำนวณเบิ่งอีกดีๆกัน
อืม
เขาไหน อันนี้จะเป็นบนไปใช่ละมันก็บ่แน่นอนหรอวะ
เลข สามตัวลงตัวนี่
เอาเท่านี้แล้ว
หนึ่งเก้ากับศูนย์หนึ่งกับหกแปดลงตัวนี่
เออหนึ่งหนึ่งสองสามตัวนี่
สามตัว
นี่เลขสามตัวที่ที่เราเนี่ย
อืมว่าหลายตัวตัวพี่น้อง
บ่แล้วมูนี่ก็ตัวเดียว
สูตรได้นะอาจารย์
สูตรไม้ครับสูตรเก้าใส่กันนะ
ใส่กันแมันบ่
เออว่างหันเขาคัก <coughs> หังบ่เขียนลง
ครับ เอาเรื่องหัน
บัดนี้เอ้ยบัดนี้สิเขียนลงอยู่บัดนี้
ครับ
ทีแล้วสูตรมันเจ็ดเก้า
เอาลงบทตัวตัวเขาน้องมาลีเด้อ
นะ
บ่ให้ไม่ฟิวเลย
เออ
บ่มีฟิวน้องมาเรียกว่ามันนึงมั่นใจคักว่าบ่มีฟิวมาเอาเอาลงมาที่ตัวเลย
เนี่ยนะลงให้เลย
ครับ
ลงบริโต
อืมให้
บ่ต้องว่าเลขหลอกผู้ใดหรอกมันนั่นมันมาในสูตรมันแล้วมันคือกัน
ครับ โอ้ย
เนาะ
ที่ไปลอกเลขเพื่อแต่เลขทวีคนเดียวก็มีเปียดได้งวดเนี่ย
เนาะของฉันแหละ
อย่าว่าเลขเลขพญาดอดดีก็ไม่ได้อีกละข่อยก็มีแปดได้พี่น้องแล้ว
เออเขาเห็นเขาว่ามันนั่นเออ
ของข่อยได้สี่ห้าแปดเก้าเลขข่อยสี่ตัว
โอ
งวดก่อนข่อยได้สองสี่หกเก้า
้สิ เออ
มันออกหกหนึ่งออกเก้าเกตเป็นว่าอาจารย์แดง
แน่
วันนี้เบาออกอากาศเลยเลขทวีคนเดิมเลย
เออ
มีสี่มีห้า มีแปดมีเก้า เนี่ยพี่น้องนะครับ
ว่าเก่ามีแต่แปดก็มีแต่ยังนี่ไหม
เออ มีเบิดเลยแล้ว
มันเข้ากันแล้วนี่
ติดเลขน้องมะลิพร้อมพุ่นน่ะ
ติดกันเลย
ติดยานกุยพร้อม
โอ้ย
โอ้ย
ครับ
เมื่อวานยังว่าข่อยบ้านเอาถุงปุ๋ยไปปาดออกแล้วก็ไปหยิบอันไม้ให้มันเป็นใหญ่ๆกว้างๆใส่เงินยังว่าน้องงดนี่
ว่ามัน เขา
อืมมันเขา
เรียกพวกนี้มันเขารถ
ครับ
รางบนอันพวกนึงเป็นรางพวกนึงเป็นบนบางที
ครับ
แล้วกันทึ่งรางทึ่งบนไปเลย
ครับ
อาจารย์กวยเพิ่นลงไป
ลงแล้ว
โอ้มันเข้ากันบ่ท่านเบิ่งว่าแต่
เฮ้ยมันก็ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วยังว่า
เดี๋ยวว่าท่านเบิ่งเพิ่นอยู่
พาถุงปุ๋ยออกไปหยิบใส่ถุงปุ๋ยอื่นให้มันใหญ่กว่าเก่าเงินเนาะ
เออ เออ
เออเอาพี่น้องนะครับเลขอาจารย์
เอาพอได้มัก พอได้ชอบกันไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลยเฮา
ครับ อืม
ขึ้นมัก อาจารย์แดงก็ขึ้นมักอยู่หรอวะ
ครับ
อ่ามันเพิ่นมาใส่เก่าหนึ่งเนี่ยรักเก่านี่สิ
ครับ
หาเรียกอาจารย์นตีเพิ่นดังอ่ะเงามีสูตรเงาอยู่นี่
ครับ
เอฟซีเบิ่งเอา
อืมครับเอาพี่น้องหนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์แดงหิวเข่าวแล้วพี่น้องแอดกะขอเพิ่นลงคลิปเพราะว่าไปเวลาแล้วเพิ่นเฮ็ดงานพี่น้อง
อาจารย์ที่วัน มาจัด
นะครับอาจารย์แดงปล่อยต่องวดพี่น้องนะครับบนล่างนะครับขึ้นหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกแปดเก้าหกแปดสามเก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดสองตัวหนึ่งเก้าและเก้าหนึ่งและศูนย์หนึ่งแล้วก็หกแปดเด้อพี่น้องเด้อเอาเลขงามงามพี่น้องเฝ้าไปหาจับจองซื้อกันนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ก็สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องของอาจารย์แดงปล่อยต่องวดพี่น้องนะครับแคม แปดสมัย
อืม
นะครับมาช่วงนี้ก็ลดเข่าลดเข่า
เขาดูเขา
นะครับสู่น้องมะลิกับอาจารย์กวยไปช่วงนี้นะครับถอยว่าโยนดับหลูโยนพี่น้องโยนดับสามดับสี่
เออ
นะครับดับหนึ่งนะครับก็คือน้องมะลินะครับน้องมะลิน้องมะลิเป็นดับหนึ่งที่สองอาจารย์กุยพี่น้อง
แม่น อืม
แล้วก็เป็นหลายๆอาจารย์นะครับวันนี้ก็ทิปเก้าสำนักที่แตกได้พี่น้องเด้อขอโทษอภัยพี่เอ้ยซื้อบทสู้อาจารย์สู้สำนักพี่น้องนะครับเอาอาจารย์แดงเว่าต่อบัดเมียแล้ว
เอา
เฮ้ย
เอฟซีเห็นคักแล้วติ
อืมเห็นเขาแล้ว
เอาหวัดดีคันมักก็ไป ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
อืม
เอฟซี เมืองนอกเมืองหน้าเมืองไทยคือเก่าเฮาละ
เออ
หามันเข่าของเฮา
เออ
มักจะได้ก็ซื้อยี่เด้นี่ละ
เออ
<coughs> เอาไปเสี่ยงเอาไปฝันหาฝันดีกัน โทรมาบอกอาจารย์ทวีเรียกผู้นั้นผู้นี้
เออเดี๋ยวโทรมาบอกหลายพี่น้องครับรับสายเมื่อยมา
โทษจ้า แต่
<laughs> เท่าตรงนี้ก็จะตายแล้ว
มี แต่โอ้ย
หันใจว่าอิ่ม
เดินทางดูหลายเป็นอย่างนะหา
เมื่อย
เรียกให้เอฟซี
ท่านใดดีก็ท่านพ่อตัวดีต่อก็เราพี่น้อง
เนาะ แม่น
เออนำรถโทรอาจารย์แดงก็ได้ดอก
เออ หลายโพด
อาจารย์ทวีกับโอ้ยท่านซื้อน้ำข้น อาจารย์โกยนี่ถ้าผัดติดตามแล้วว่านี่ข่อยรวยแล้ว
นำเฮานำเรียกผู้เคยถือนะ
เออ
มันหลายอาจารย์ดิ
มีหมองน้ำอยู่นี่ก็
เออพอออกมาแล้วไปถืออาจารย์นั่นปัญหาน้ำซื้อปันว่าเขาปันว่าซื้อมันว่าไปรถมาอีสานนั่นน่ะ
ถืออาจารย์นี่ เออ
ขันเฮานำผู้นั้น อันนำอาจารย์แดงสิก็ไปเขาอาจารย์โกย
โกย
ไปนำผู้นั้นก็
น้ำขออาจารย์โกยเขาน้องมะลิเจ้
เออเนาะ เขาน้องมะลิมันไปจังซั่นนี่เรียก ให้ว่านำผู้เคยถือเคยเขาน่ะ
ครับแต่ว่า
ถือถือเคยเขาดูเพิ่นฝันดีมีสูตร
เรียกเอาจังหวะเนาะ
เรียกเอา
มันถึกหลายสำนักจังหวะพี่น้อง
เอออาจารย์ทวีไปหามาให้นี่หลายสำนัก
ถึงสิบเก้าเบิดมื้อนึงพี่น้อง
สิบเก้าคนแล้วว่าแต่เรียกคือกัน
หลวงปู่ หลวงปู่วัดทะเลก็บ่ได้เห็นคลิปเล่าไปเบิ่งเล่าถึงบนถึงล่างพุ่นอ่ะ
เออ
หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกเราให้แล้วก็เจ็ดเก้าพุ่นไหมหลวงปู่วัดทะเลไหม
อืม เออ
สององค์อ่ะถึงสององค์พุ่นเด้
อืม
หลวงปู่วัดทะเลงวดก่อนถึงเบิดทั้งสามองค์
หลวงปู่เนี่ยนี่เหรอ
หลวงปู่บ่หลวงปู่วัดทะเลเฮานี่อยู่พวกเมืองขอนแก่นนี่
บ่ปู่นี่งวดว่าหันหลวงปู่เบียก
หลวงปู่เนี่ยถือก้อนนึงหลวงปู่เนี่ยบ่หลวงปู่เนี่ยให้หนึ่งเก้าออกหกหนึ่งถือว่าถืออยู่เด้
เราเรียนเอาน้ำเก่าอยู่นะเออแล้วน้ำเก่าอยู่นะเนาะ
เก้ากับหก แม่น แม่นเก้าหกเราให้หนึ่งเก้าวงกลมหนึ่งเก้า
อืม
แต่ว่างวดนี้ยังบ่ทันได้ไปคุณยิสารคามพี่น้องรอติดตามเบิ่งติดตามชมน้องกันหลังจากจบจานแรกแล้วไปหาคุณพ่อบันเทิง
เออ
พ่อบันเทิงจบแล้วเข้าหาพ่อหลวงตาวัดท่าเล่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอนเงินมาสามร้อยบาทนะครับไปให้หลวงปู่วัดท่าเล่หลักหน้าก็จะเดินทางหาพ่อสารคามนะครับมาแรกก็ที่นอนจะกูสุมพี่น้องคิดว่านะครับจากนั้นไปหาหลวงปู่เนี่ยนะครับจบจากนั้นอวยโค้งขึ้นอำเภอชุมแพนะครับเอาเสียผ้าไม่น้องมะลิเสียผ้าพี่น้อง เอฟ ซี โอนมานะครับเก็บจิบน้ำหลวงปู่พรแตกหกหนึ่งอาจารย์สมหวังอาจารย์สม อาจารย์สมควรพอสมควรก็แตกหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดพี่น้องนะครับหลายสำนักสิแตกฟังต่อสิบเก้าสำนักน้อยอาจารย์เนาะ
คุณไหมเนาะ
เก้าสำนักบ่สิบเก้าสำนักบ่หน่อยเด้พี่น้อง
หลายดิ งวดว่าหันถือหาสำนักหนึ่งงวดว่าหัน
ครับหลวงปู่ผู้เวียงเมื่อนั้น
งวดนี้ที่หลาย
ถือหลายงวดก่อนถือหก
งวดนี้ ว่า
งวดก่อนเพิ่นถือหก
เดี๋ยว
งวดล่าสุดนึงถือสิบเก้าเพิ่นไล่บ้างเหรอ
อืม
สิบเก้าสำนักพี่น้องบ่ธรรมดา
งวดนี้ก็ที่เอาเอาจากยี่สิบสามสิบสำนักเลยเนาะ
งวดนี้ เอาจากยี่สิบก็พอ
เอายี่สิบเดี๋ยว
ยี่สิบสำนักเลยพี่น้องเด้ออย่าเอาหลาย
เออไอ เอฟ ซี เบิ่งดีเรียกว่าจะถือกัน
ครับ
จะได้มันถือกันนะอาจารย์นั่นอาจารย์นี่เคยถือนะ
ครับ
เอาทุ่มมาตัวนั้นนะ
ครับมา มาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเอามาอ่าครับท่านอาจารย์อ้าวพี่น้องแคปหน้าจอโค้งสุดท้ายท้ายคลิปเลยพี่น้องอาจารย์แดงก็หิวข้าวผมกับเมื่อยเว้านะครับให้พี่น้องพี่น้องชมกันนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์แดงปล่อยต่องวดพี่น้องนะครับบนล่างหนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่ะ นี่บุ
แล้วก็เก้าหกแปดสามเก้าหนึ่งหนึ่งหกแปดแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็หกแปดได้พี่น้องเด้ออุ้ยตรงกับเลขน้องบดีก็คือหก อ่าเก้าหกหนึ่งพี่น้องสามตัวตรงตรงกับเลขน้องบดีได้พี่น้องได้กับหกแปดเอาตัวใดตรงกันตัวใดมักคือกันมันชอบออกพี่น้องตัวใดมากคือกันพี่น้องจัดเราเด้อพี่น้องเด้อนะครับว่าได้ลอกเลขผู้ใดพี่น้องเลขนางฟ้าเลขเทวดาเลขอาจารย์แดงสูตรเพิ่นเองคำนวณเองพี่น้องนะครับ
แม่นเด้อ แม่น เฮ็ดเองแล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะอาจารย์แดงเนาะ
แม่น
เอาลงได้แล้วอาจารย์แดงบัดเนี่ยเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
อ่ะ
เอฟ ซี เพิ่นแน่
เอาขอบ
จบแล้วบัดเนี่ย
<coughs> คุณ เอฟ ซี
ครับ
อยู่ไสก็คือเก่าเฮานะอยู่ดีมีแห้งให้แข็งแรงให้สุขภาพดีให้ได้เล่นหวยเล่นเลขต่อไปเฮา
ครับ ครับ ครับผม
ให้มันถือหลายงวดนี่มัก
ครับผม
ผู้ใดก็ซื้อเลยเฮา
ครับ
อืมเอาหวัดดี
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
<coughs> เอฟ ซีเฮา เอาหวัดดี ครับ เป็นไดได้จักนาที